งานนะคะรณรงค์ต้านภัยมะเร็งค่ะ จริงๆไปเจอน้องโซ่ก่อนนะคะ ก็เลยคว้าน้องโซ่มาสัมภาษณ์กันตอนนี้น้องโซ่โทรศัพท์เสียนะคะ ใครที่เป็นแฟนๆคลับไม่ได้แบบดูอินสตาแกรมเนี่ยเพราะว่านางได้ทวิตเตอร์ได้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าอินสตาแกรมเนี่ยคือลืม password ก็เลยยังเล่นไม่ได้นะคะ รวมถึงเพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไม่ได้ติดต่อใครเลย ถ้าติดต่องานก็ติดต่อแม่นะคะแต่ว่าล่าสุดโทรศัพท์กลับมาแล้วใครที่อยากติดต่อพี่โซ่เอ๊ะพี่โซ่หายไปไหนก็โทรไปหาได้เบอร์เดิมนะคะน่าจะเป็นเบอร์เดิมเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องละครเวทีว้าวุ่นด้วย 3 รอบสุดท้ายแล้วอาทิตย์หน้าก็อย่าลืมไปเชียร์กันรวมถึงเรื่องสาวๆด้วย ไม่เจอมานานนะคะ ก็เลยต้องอัปเดตกันหน่อยเป็นไงบ้างให้แฟนคลับได้หายคิดถึงค่ะ หลังจากนั้นก็ไปดูภาพบรรยากาศงานรณรงค์ต่อต้านมะเร็งเมื่อวานนี้ที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ ก็มีไปทำกิจกรรมต่างๆ มากมายด้วย มีพี่ต้าวลิศมีบอลวิทยวัฒน์มีนู่นนั่นนี่แล้วก็มีพี่โซ่เนี่ยแหละค่ะไปร้องเพลงกับพี่เอิร์ธนะคะ ก็จะได้ดูภาพบรรยากาศกันเต็มที่เลยนี่นะคะเพราะอั้นกันมานานเนาะพี่โซ่อวบนิดนึงนะคะ ต้องไปฟิตหุ่นมาหน่อยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ไปดูพี่เบนซ์พรชิตาค่ะ กับข่าวเรื่องงานแต่งได้เลิกแต่งแล้วนะคะ 26 เมษายนปีหน้าส่วนพฤศจิที่จะแต่งที่หัวหินนี่เป็นการแต่งเฉพาะภายในเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็พี่บอลวิทยาค่ะ เรื่องแต่งมั่นแต่งปีหน้า น่าจะมั่นปีนี้เนี่ยเห็นไหม I love you มากนะคะ แล้วก็ปิดท้ายน้องก้าวจิรายุนะคะ กับข่าวที่บอกว่าตอนนี้นะคะกับเกาเหลากับน้าดงน้าเดชไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าน้องไม้ที่เป็นแฟนเนี่ยดันไปพัวพันกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้มาอัปเดตกันเลยนะคะ ยาวไปค่ะ ไปดูแล้วก็ต่อเบรกไปเลยค่ะ สวัสดีน้องโซ่ไม่เจอนานมาก
ก็ประมาณ2 อาทิตย์
จากละครเวที
จากละครเวทีครับ
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงพี่แจ็คที่สุดเลยครับ
โอ้โห
เนื่องจากไม่ได้ติดต่อเลยเพราะว่า
โทรศัพท์เสีย
โทรศัพท์พังครับ
อันนี้แจ้งสำหรับเพื่อนๆด้วยใคร
เพื่อนๆแล้วก็
แฟนคลับบางส่วนอย่างนี้โซเชียลไม่ได้เล่นไง
มาโซเชียลไม่ได้เล่นครับ
เล่าให้ฟังทำไมมันเสีย
ทวิตเตอร์ ก็วันนั้นครับตก2 รอบครับ
หรอ
ตกลงพื้นแล้วพอมาเปิดเครื่องแล้วหน้าจอเลื่อนไม่ได้ ระบบสัมผัสไม่ได้พัง
ก็คือพังนานยังคะเนี่ย
พังประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ
ค่ะก็หายไปหมดเลยทุกอย่าง
หายไปหมดเลยแล้วก็พอดี ใช้iPad ของน้องครับ
อ๋อเหรอ
เล่นทวิตได้เลยติดต่อแฟนคลับได้ครับ
แต่อินสตาแกรมเล่นไม่ได้
อินสตาแกรมไม่ได้ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าลืมรหัส เซ็งเบย
ก็คือสรุปว่าไม่มีอินสตาแกรมตอนนี้เอสโซซ่า
ไม่ได้เล่นเลยครับกำลังกู้อยู่ครับ
กำลังกู้อยู่นะคะ <laughs> แล้ว ช่วงนี้ไม่ติดต่อใครทำไงคะเนี่ย
ก็ อยู่บ้านเฉยๆครับ
ก็ไม่ได้หาใครเลย
ก็ไม่โทรหาใครเลยครับ
จริงไหมคะ
ขนาดคนสนิทสนิทในพี่ๆในทูครับยังไม่โทรเลยครับ
นะคะถ้ามีงานทำไงล่ะ
ถ้ามีงานก็เขาจะโทรไปหาทางแม่ครับ เซ็งมาก
เซ็งมากแล้วสาวทำไงอะสาวที่คุยอยู่อะ
สาวก็ไม่มีอยู่แล้ว <laughs> มีก็มีหลายคนเฮ้ยไม่ใช่
จริงหรือเปล่า ล้อเล่นดูอยู่ดูอยู่
คำขำคำขำ
เอาเหรอหมายถึงว่าคุยขำๆหลายคน
ครับผม ไม่มี
เอาเหรอ
เป็นเพื่อนกันหมดครับ
เอาพยายามเค้นอยู่แหมแต่วันก่อนเห็นไปเตะบอลกับพี่ตั้มเนี่ยตั้มเล่าให้ฟัง
อ่ะ อ๋อ ก็อาทิตย์ก่อนครับพอดี
พี่ตั้มเดอะสตาร์นะเออกับไป
ว่างว่างตรงกันก็ไปเตะครับมีพี่อ้นไปด้วย
เออ
ตามอ้นแล้ววันนั้นเจออีกครับ
ค่ะ
ไปรายการแฉแต่เช้า
เออ
เจอตั้มที่ ซ้อมคอนเสิร์ต DJ on Stage
อ่า ค่ะก็เจอกันพอดีจริงๆรู้จักกันมาก่อนเนาะ
ครับผม รู้จักกันไหมไม่รู้จักครับ
ค่ะรู้จักไบร์ทอะรู้จัก
ไบร์ทรู้จัก
เป็นเพื่อนของเพื่อนไงตัวเองเป็นเนี่ย
ตั้ม เป็นเพื่อนของเพื่อน รอบนึงเตะบอลกันรอบเดียวครับ
เออ
คุยกันเลยขอเบอร์เล่น
เออ
กันประจำครับ
ค่ะเพราะว่าจริงๆไม่มีอะไร
<laughs> เพิ่งรู้พอเจอตั้มนี่โชคดีมากเลยครับ
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าตัวเองเหนื่อยมาก <laughs> พอเจอตั้ม เฮ้ยตั้มทำไมตั้มพูดเหนื่อยจังอะ ผมทักเขานะ บายบอก โซ่
ดูตัวดูไว้นี่
เหนื่อยกว่าอีกนะผมก็เพิ่งรู้โอ้โห
เออ
ตัวเองเหนื่อยมากเลยนะ จริงๆพี่
เอาเหรอเออค่ะแล้วเป็นไงดีขึ้นไหมละครเวทีเป็นไงเหนื่อยไหมคะ
ครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับ
เออ
รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากแล้วก็รู้สึกสนุกกับงานนี้มากครับเพราะว่า มีพี่ๆน้องๆ
ค่ะ
ที่ไม่เคยทำงานด้วยแล้วมาทำงานด้วยกันครับ
ค่ะ
ก็ดีใจ
ไม่เหนื่อยแล้วนะพี่ดีใจมากที่น้องโซ่พูดแบบชัดขึ้นเยอะเลยอืม
จริงเหรอครับ ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบ
เสียบเคี้ยวเข็นเนาะ
เคี่ยวเข็นแล้วก็คอยสอนจุดบกพร่องครับ
ค่ะก็เลยรอด
เลยรอดแล้วก็ รู้สึกว่าพูดชัดขึ้นครับ
อืมค่ะเหลืออีกหนึ่งวีคป่ะคะ
1 วีครับ3 วัน
ค่ะคิดถึงไหม
คิดถึงครับก็พี่แจ็คไปดูด้วยนะ
เออ วันไหนก็บอกมาเถอะเออ
<laughs> ก็ มี28รอบกรุงศรีครับ
อ่า
ก็เป็นรอบการกุศลครับ
ค่ะ
ใครไปดูก็เงินส่วนนี้ก็จะเป็นการกุศล
ค่ะ29 30อะไรอย่างงี้เนาะ
28
29 30วันสุดท้าย
27 28 29
เออ30วันจันทร์ไม่ใช่ละเออก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะวันสุดท้ายเนี่ย
ครับ โอ้โห พี่เขาเตรียมมุกกันแบบ
หรอ
สุดยอดนะครับ เตรียมแบบแกล้งกันบนเวทีเต็มที่
จริงเหรอแล้วเราจะโดนด้วยไหมคะใจเนี่ย
ไม่รู้แล้ว <laughs> กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยครับ
หรอ อ่า
คือว่าเขาจะเล่นมายังไงเราก็ไม่รู้ครับ
เนาะ
เราก็เต็มที่
ค่ะ
พยายาม แก้ไขสถานการณ์
เอาให้รอดนะอืมค่ะพูดถึง AF10 มาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีใจครับ
มีคนหนึงเขาบอกว่าเหมือนพี่โซ่มากเลยอ่ะ
อ๋อ
ใครอ่ะ
คล้ายๆครับแต่พี่เขาสูงกว่า <laughs> พี่บีม
ใครอ่ะพี่ บีมบีมเบลอะไรนั่นนะคะ
เป็น พี่บีมพี่เบล
ค่ะ
เฮ้ยพี่บีมคนเดียว
อ๋อค่ะเหมือนตรงที่
ตาตีครับ
อ่า
คล้ายๆครับ
แต่พี่โซ่
แล้วก็
เตรียมมา
เสียกับเขา
เมาค่ะมีคนแบบเมาว่าแบบAF10มาแล้ว AF9 จะตกกระป๋องหมดแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อไม่หรอกครับคืองานผมว่างานเขาคงแยกกันครับไม่เหมือนกันมากกว่า
ค่ะ เฉลี่ยกันไป
เฉลี่ยกันไปครับ
ค่ะไม่ตกกระป๋อง
ไม่ตกกระป๋อง
ตกอะไรเด้
ตกกระมัง
จะเราดูตกกระมังนะคะ
ครับ
มีแฟนหรือยังคะไม่เจอตั้งนาน
ยังครับ
มีคนคุยไหม
ตอนนี้เหรอ ก็ยังครับก็ถ้าคุยคุยเพื่อนมากกว่า
เป็นเพื่อนไปก่อน
เพราะตอนนี้แค่ละครเวทีวาวุ่นก็สุดๆแล้วครับ
ค่ะปิกกี้ว่าไงบ้าง
อ๋อพี่เก้ เป็นเพื่อนกันครับ
ค่ะเอาเหรอ
ใช่
แต่วันนั้นตอบไม่ตรงกันอ่ะ
อ๋อพอดี จริงๆแล้วคุยกันบ้างนะพี่คือแบบเหมือนแบบ วันนั้นไงพี่เก้ไปดูที่พิษณุโลกเขาก็ติดต่อมาอะไรเงี้ยแต่พอดีแบตผมหมดก็เลยไม่ได้ตอบ
เอาพี่โซ่จังเลยตอบตรงเลยนะ จะมีอะไรให้ติดตามต่อไหมคะ
ครับ ก็ อะไรติดตามต่อไหมต้องติดตามชมครับ ก็มีคุยงานเรื่อยๆครับแล้วก็จบละครเวทีถ้าใครสนใจก็ให้โอกาส
เล่นอย่าง
ผมว่า
เล่นได้หมดเลยนะคะ
ครับผม
อะไรบ้างคะ
ตลก เศร้าดีใจ เสียใจครับ
เดี๋ยวจะรอเชียร์นะคะแต่3 วิคสุดท้ายนี้ก็ไปดูกันได้เนาะ
ครับผมก็
สำหรับละครเวที
สำหรับละครเวทีว้าวุ่น3วันสุดท้ายครับขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์อยู่ครับ บัตรยังมีอยู่แน่นอนครับ
รอดูรอเชียร์ด้วย
ยกเว้นรอบสุดท้ายบัตรหมดแล้ว
เอาหรอเพราะคนจะมารอดู
เหลือ27 28ครับผม
ตอนเข้า รอดูนะ
เศร้าเพราะว่าจากกันไม่ได้เล่นละครเวทีด้วยกัน
เสียใจนะคะขอบคุณค่ะ
เอาครับ
โซ่เลย
ต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอเรื่อยไป เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่ยังจะทำก็ยังมีฉันก็เพียงพอแล้วมากมาย เพราะเขาก็บอกฉันใช้ก็แค่เท่านั้นเวลาที่เธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวของจริง ก็ได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยได้ยิน ใจมันก็คอยจะถามเธออยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนก็ฟัง บอกฉันดังๆพอรู้ไหมที่ฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ ตลอดเวลาหรือเปล่า พวกมันดังดังอยากได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน